มื้อนี้สาวสอนพาเลาะอยู่ตลาดนัดเช้าอำเภอเทพสถิตนะจ้าพี่น้อง ข้าวปุ้นเจ้านี่ขายดีคักจ้าพี่น้องแม่ลักสิขายแป๊บเดียวมันสิหมดเลย หันผู้ใดมาบ่ทันก็คือบ่ได้กินเลยจ้า มีสุน้ำยาลูกค้าเพิ่นนี่รอถ่ายืนเพียบเลย รอซื้อข้าวปุ้นจ้าพี่น้องรอซื้อขนมจีนน่ะล่ะมีน้ำยาปลามีน้ำยาไทยแล้วแต่เฮาสิสั่งจ้าหันขายเป็นสูตรกับสูตรละ40 บาทขึ้นไปจ้าพี่น้อง บรรยากาศตลาดนัดยามมื้อเช้าเด้อจ้าของอำเภอเทพสถิตเอง จังหวัดชัยภูมิ คนเริ่มออกมาจับจ่ายซื้อของหลายแล้วจ้าพี่น้องตลาดนัดเช้านี้คนสิย่างแต่เช้าจ้าคนสิย่างออกมาแต่เช้ามื้อนี้แฮ่งฝนตกพร้อมเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็ฝนตกคือเก่าอากาศทั้งบนฟ้าก็บ่เป็นใจให้พ่อค้าแม่ค้าเฮาแต่ว่าลูกค้าเป็นใจเด้อจ้าพี่น้องกำลังหลั่งไหลเข้ามาจ้าพุ่น กำลังย่างเข้ามาหาจับจ่ายซื้อของ เข้าไปข้างในนำกันจ้าพี่น้องว่ามื้อนี้เพิ่นสิได้หยังมาขายแน่เนาะ สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุขคนบ่ว่าสิเป็น FC ทางบ้านไทยบ้านฝั่งลาวบ้านต่างประเทศก็ดีมื้อนี้ก็อยู่กับช่องสาวสอนพาเลาะคือเก่าจ้าพี่น้องมื้อนี้พาเลาะอยู่ตลาดนัดเช้าอำเภอเทพสถิตเด้อจ้าพี่น้องจังหวัดชัยภูมิเฮามื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่19พ.ศ. 2567จ้าพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งหาเนาะอยากเนาะกินเนาะจ้าเนาะไปเลาะไปเบิ่งนำกันเลยมื้อ อันนี้ก็เป็นไก่นะจ้าพี่น้องไก่ทอดไก่เขย่าอีหยังเพิ่นนั่นล่ะจ้า ถ้าพี่ก็สิเป็นผักพื้นบ้านมื้อนี้เพิ่นได้มะระมานำมักมะระหน่วยใหญ่ๆหรือว่าสิเป็นบักอื้อจ้า เป็นคะน้า สะออนคักจ้าพี่น้องมื้อนี้คนหลายจ้ามื้อนี้อำเภอเทพสถิตฝนตกหันฝนตกแล้วพี่น้องเฮาเทพสถิตนี่เพิ่นสิบ่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้อจ้าพี่น้องเพิ่นสิออกมาจับจ่ายซื้อของอย่างเดียวจ้าเพราะว่า เพิ่นเฮ็ดไอ้พวกไร่มันไร่อ้อยไปจั่งซั้นแม่จ้าพี่น้องมันขึ้นภูบ่ได้เนาะเพิ่นก็เลยออกมาจับจ่ายซื้อของพุ่นน่ะคน ซอยที่สาวสอนพาเลาะพาเข้ามานี่เป็นซอยโซนแนวอยากแนวกินเด้อจ้าพี่น้องเป็นพวกผักอ่างนางหญ้าบ้านๆเฮานั่นล่ะ บ่ว่าสิเป็นผักไอ้กาดดอกขาวผักมีสุอย่างจ้าพุ่นบักเขือบักพริกมีหมดทุกแนวเลย
ถามเมียคนเมียพูดขึ้นได้เหมือนกันแล้ว
แม่ค้าพ่อค้าเฮามื้อนี้คึกคืนจ้าพี่น้อง การที่เขาเจ้าออกมาจับจ่ายซื้อของจ้า ตลาดอำเภอเทพสถิตนี่ใหญ่เด้อจ้าพี่น้อง ร้านนี้แม่ละสิขายปลาหมึก ปลาหมึกไม้ละ10 บาทเท่านั้นจ้าเพิ่นสิย่างแบบฮ้อนๆเลย
ขายดีมากเลยค่ะ
มื้อนี้เป็นจังไดเอ้ยมื้อนี้ขายดีบ่
จ้าขายดีค่ะขายดีค่ะวันเนี้ย
มื้อนี้อากาศเย็นๆนะจ้าพี่น้องคนสิกินแบบแนวฮ้อนๆแหน่จังหน่อยนะจ้าบ่ว่าฮ้อนแหน่จังหน่อยละจ้าฮ้อนอีหลีพุ่นเบิ่งไฟอ้ายแล้วโลดไม้ละ10 บาทเท่านั้นจ้ามื้อนี้ขายดีๆนะจ้า ส่วนมากสิเป็นพวกผัก พวกบักแตงพวกบักพริกบักเขือเครือหลายนะจ้าพี่น้องพวกบักอื้อพวกบักทั่วจ้าส่วนมากสิเป็นผักอ่างนางหญ้าหลายก็ มื้อนี้อินทผลัม มื้อนี้เพิ่นสิขายโลละ120 บาทเท่านั้นจ้าอินทผลัมมื้อนี้ มีแต่หน่วยงามๆจ้าพี่น้อง อินทผลัมมาใหม่ๆสดๆเลย ทางพุ่นก็สิเป็นเองปิ้งไก่จ้าปิ้งไก่ปิ้งตับ ตลาดอำเภอเทพสถิตเฮานี่ใหญ่ใหญ่เติบอยู่ได้จ้าพี่น้องบ่ว่าสิเป็นทางโซนพวกเสื้อผ้าหน้าแพรหรือว่าทางโซนพวกไอ้ ผักอ่างนางหยาแนวอยากแนวกินนี่ล่ะจ้าใหญ่อยู่ตลาดเทพสถิตเฮานี่ หันผู้ใดอยากเข้ามาค้ามาขายก็เข้ามาทางช่องสาวสอนพาเลาะก็ได้เด้อจ้าพี่น้อง ติดต่อเข้ามาสอบถามเบิ่งได้จ้าหันเฮาอยากเข้ามาค้ามาขายก็ได้
อันนี้2 หมกตัวแย่200จ้ะถุงละโลจ้า
อาหารทะเลแม่เราสิขายอาหารทะเลจ้า นกกระทาย่าง ใหม่ๆทางด้านหลังแม่เราสิเป็นเราสิย่างมาแล้วก็มาวางไว้ด้านหน้าเด้อจ้าพี่น้องเฮ็ดเป็นกองกองละ50 บาทหรือว่ากองละ60 บาทจ้านกกระทา เอาไปผัดไปออม หรือว่าสิเอาไปทอด เป็นไก่เหนียวก็มีไก่เหนียวโตละ150 บาทหรือว่าสิเป็นหมากสตอ เป็นพริกแกงก็มีจ้า พริกแกง 20 บาทเพิ่นก็ขายเด้อจ้าพี่น้องพริกแกงถุงละ20 บาทเพิ่นก็ขาย หน่อไม้ต้ม ข้าวละซอง ผักบ้านๆเอื้อยเลาสิปลูกเองมาขายเองเด้อจ้าพี่น้องเลาสิมาเฮ็ดแนวบ้านๆมาขายแต่ว่าขายก็บ่แพงเด้เลาสิขายกำละ10 บาทเพราะว่าสิเป็นดอกกระเจียวอ่อนๆอยู่มืออีแม่นี่ก็10 บาทเท่านั้นจ้า
10 บาททุกคน
อ่อนๆเนาะแม่เนาะเอาไปลวกกินกับป่นกับแจ่วผักซี่ก็10 บาท ผักไอ้ปลอดสารจ้าพี่น้องปลูกเองผักกันจองก็10 บาทจ้า ไว้มาทางนี้สิเป็นปลาแดก ปลาแดกเจ้าเก่าเจ้าเดิมเพิ่มเติมคือแซ่บนัวกว่าเก่า ลูกค้าสิบ่ขาดเด้อจ้าพี่น้องร้านพออีพอนี่เพราะว่าเราสิเอาปลาแดกแบบที่เราหมักเองเฮ็ดเองมาขายนะแม่จ้าพี่น้องพุ่น อันนี้ปลาแดกปลานิ่นจ้า
ครับ
ปลาหอมหวนหวนตำดังทวนทวนจ้าพี่น้องมาพบมาเจอหรือว่ามาอุดหนุนเราได้ตลาดนัดเทพสถิตทุกวันที่19เด้อจ้าพี่น้องมาอุดหนุนพ่อซอยพ่อแล้วเด้อจ้าปลาแดกละแซ่บแซ่บ
ปลาแดกป้าต่อย
ปลาแดกพ่อต่อยเด้อจ้าพี่น้องแซ่บ ผลไม้เจ้านี่แผงใหญ่นะจ้าพี่น้องสดทุกมือเลยหันผู้ใดอยากกินหมากไม้หมากไหลเข้ามาทางโซนด้านนี้เลยนะจ้าเพราะว่าสิเป็นหมากแอปเปิลหมากองุ่นหมากส้ม หมากล่องกองมีมาจ้าพี่น้องหมากมังคุดหรือว่าหมากลำไยหมากแก้วมังกรบักพุทราช็อกโกแลตก็มีมื้อนี้หรือว่าสิเป็นหมากนัด จ้าคลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสอนพาเลาะเด้อจ้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อจ้าคลิปหน้าสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะจ้าเนาะแต่ว่าคลิปนี้สาวสอนพาเลาะก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งคลิป ช่องสาวสอนพาเลาะก็ได้ ขอบบุญขอบคุณอีกเทื่อนึงเด้อจ้าสวัสดีจ้า